สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแกะกล่องดิจิตอลทีวีหรือ Set top box นะครับ อันนี้เป็นของยี่ห้อ Aconatic นะครับ ด้านหน้าของกล่อง ก็จะเป็นรูปของตัว Set top box นะครับ ด้านข้างก็จะประกอบอธิบายว่า ในชุดจัดจำหน่ายนี้จะมีคู่มือใช้งานภาษาไทยภาษาอังกฤษ สาย HDMI สาย AV แล้วก็รีโมทคอนโทรล นะครับ อันนี้ข้างๆกล่องก็ไม่มีอะไรมาก QR code ด้านหลัง ก็ จะมีบอกเกี่ยวกับว่าสเปคของเครื่องนี้ นะครับ เรามาแกะกล่องกันเลย เมื่อแกะกล่องออกมาแล้วนะครับ เราก็จะพบกับ ซูมเข้าไปครับ ก็จะมี ใบรับประกันสินค้า นะครับโฟกัส นี่ ใบรับประกันสินค้า warranty card อันนี้ก็เงื่อนไขการรับประกัน ก็จะมี <coughs> คู่มือการใช้งานเบื้องต้น นะครับ มีทั้งภาษาไทย ก็ภาษาอังกฤษตามที่พูดไปตั้งแต่แรก นี่ครับภาษาไทย เป็นในส่วนของภาษาอังกฤษ โอเค ต่อไปก็จะมี รีโมท นะครับ ที่เอาไว้สำหรับกด หาเจ้ากล่อง Set top box ข้างในก็จะมี <coughs> สาย AV ครับ ไอสายที่มันเป็นหัว ขาวแดงเหลืองนะครับ นั่นแหละครับ สาย AV ต่อไปก็จะเป็น สาย HDMI นะครับ สาย HDMI นี่สาย HDMI นะครับ ตัวนี้ โฟกัสหน่อยโฟกัส หา HDMI อีกข้างหนึ่งก็เป็น HDMI เหมือนกัน โอเค นะครับให้มาหนึ่งเส้น ไหนลูก ก็มีแบตเตอรี่ ขนาด AA ขนาด AAA นะครับขอโทษทีครับ ขนาด AAA นี่ ต่อไปก็ไปเตลกันที่ตัวกล่อง Set top box กันเลย เป็นกล่องเปล่าครับไม่มีอะไร วางไว้ตรงอื่นก่อน ซูมมันเข้าไปหน่อย อย่างถุงต่างๆที่เราเอาออกมาเนี่ย เราเอาใส่กล่องไปดีกว่าครับ เพราะมันงั้นมันจะเกะกะหรือใครจะเอาไปห่อของใส่นู่นใส่นี่อะไรก็ได้ หรืออะไรที่เราคิดว่าเราไม่ได้ใช้กับการติดตั้งครั้งนี้ก็เก็บมันใส่ไปครับ อย่างเช่นผมไม่ใช้ HDMI ผมก็เก็บมันใส่ไปครับ ใบรับประกันคู่มือการใช้งานต่างๆ เก็บมันใส่เข้าไป เพราะเราผมไม่ได้ใช้งานมันก็ปิดกล่อง <coughs> วางมาให้มันดีๆ นี่ก็คือตัวกล่องนะครับ ที่ยังไม่ได้เพิ่มเงินเลย 690 บาท นะครับ ราคา 690 บาท จะโฟกัสนิดหนึ่ง นะครับ 690 แล้วก็ ด้านหลังก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อ ต่างๆที่รับเข้ามา นี่มี เอ๊ะไม่โฟกัสเนี่ย นี่ครับมันจะมีช่องเสียบ สายโทรทัศน์เข้ามาหนวดกุ้งนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไร HDMI แล้วก็สาย AV เหลืองแดงขาวนะครับ อันนี้ก็เป็นสายปลั๊กที่ใส่กับปลั๊กไฟบ้านเรา นะครับ โอเค ตรงนี้ก็ จะบอก ฟีเจอร์ของตัวกล่องตัวนี้ ว่ามีอะไรมั่ง มี ดิจิตอลทีวี Full HD AC Direct ลำโพง ชมฟรี 48 ช่อง ด้านหน้าอ๋อตัวนี้จะมีฟีเจอร์ นะครับ ก็คือมีช่องเสียบ USB มีคนถามว่า USB ทำอะไร USB นี้เอาสำหรับเสียบ thumb drive เช่นแบบว่าเราจะอัดรายการเรื่องนี้เอาไว้ ก็เสียบ USB เข้าไป นะครับ ส่วนที่ผมปิดไว้วันนี้คืออะไร นะครับ มันจะเป็นเกี่ยวกับ เดี๋ยวแง้มๆให้ดูหน่อย นะครับ ว่า ของกสทช.เขานะครับ เป็นตา กฎหมายจะเป็นพวก serial number ของเครื่องนี้อะไรต่างๆผมขอปิดเอาไว้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของผม แล้วก็การรับประกัน โอเคนะครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้ ก็จะมีเจ้า มีรีโมทถ่านตัวเครื่อง สาย AV สาย HDMI นะครับสาย HDMI ผมเก็บภายในกล่องแล้ว ต่อไปแล้วก็ไปชมการติดตั้งกันเลยนะครับ หลังจากที่ผมได้แกะกล่องไปแล้วว่าอุปกรณ์เบื้องต้นมีอะไรบ้าง ต่อไปก็จะถึงขั้นตอนของการติดตั้งนะครับ โอเค อันดับแรก เราทำการ คลี่สาย ที่มันถูกพันมา สายไฟที่เสียบกับตัวกล่องดิจิตอลทีวี ครับคี่ออก นี่ดูไปแล้วนะครับ cable tie สายก็จะมีความยาวพอสมควรเลย นะครับ หาว่าวางกล่องไว้ ให้มันไม่ให้มันเสียหาย จากนั้นก็ หยิบสาย AV มา คือ ไอสายเนี่ยครับ แต่ถ้าเกิดใครเป็นทีวีแบบรุ่นใหม่หรือเป็น LCD เนี่ยเขาไม่ต้องใช้มันหรอกครับ ใช้ HDMI ดีกว่าคมชัดกว่า แต่ทีวีที่ผมนำมา ดีทดสอบวันนี้จะเป็นรุ่นเก่า จาก Sharp นะครับ แต่ว่าผมก็พยายามมีงบปุ๊บไว้เนี่ยว่าจะเล็งตัว LED อยู่ของ Samsung อย่างหลายๆคนเนี่ย จะพบปัญหาที่ว่า นะครับ ปัญหาก็คือ ทีวีรุ่นเก่าๆมันไม่มีช่องสีแดง นะครับ มันมีแค่ สีขาว กับสีเหลือง นะครับ ไม่รู้ว่า บางท่านเห็นหรือเปล่า นะครับ อาจจะขยับกล้องเข้ามานิดหนึ่ง โอเค จะมีแค่ สีขาวสีเหลือง เอ๊ะ มันจะเสียบกับกล่องได้ไหม ผมตอบคำเดียวครับ ได้ เพราะว่า ไอ้สายสีเหลืองเนี่ย มันคือสายวิดีโอ นะครับ สายวิดีโออย่างเดียว แต่ไอ้ส่วนสายสีขาวกับสีแดงคือสาย audio ไอ้วิดีโอก็คือภาพนั่นแหละครับ แต่ และ audio เนี่ยคือเสียง อย่างเสียงเนี่ยเราเสียบช่องเดียวก็พอครับ ไม่ต้องไปเสียบสองช่อง เพราะแค่สีแดงเนี่ย <coughs> สีแดงมันแค่เป็นขวา สีขาวคือซ้ายนะครับ อย่างนะทีวีตัวนี้มี แค่สีเหลืองกับสีขาว มันก็เสียบแค่สีเหลืองกับสีขาวครับ เสียบสีเหลืองเข้าไป ดูด้วยนะครับว่ามันเขียนว่า in หรือ out ไม่ใช่คุณไปเสียบ out มันก็ไม่ออก ไม่มีภาพติดนะครับ ก็เสียบที่ in ทั้งสองรูเลย อย่างนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้สายสีแดงก็ปล่อยมันไปครับวางมันให้ดีๆจากนั้นก็นำสาย อีกข้างหนึ่ง มาเสียบกับกล่องครับ นี่เห็นไหมครับเนี่ย กล่อง แล้วก็เอาสายสีขาวเสียบไปที่ช่องสีขาวสีเหลืองก็เสียบที่ช่องสีเหลือง แค่นี้แหละครับเรียบร้อย แล้วจากนั้นอย่าลืมนำสายเสาอากาศมาเสียบด้วยนะครับซึ่งผมก็จะถอดจากทีวีเครื่องเก่าผมออก ถอดแล้วผมก็มาเสียบช่องนี้ครับ ไม่รู้ว่ากล้องจะโฟกัสได้ไหม นี่ช่องนี้ นะครับ เสียบมันลงไปครับ เสียบให้มันแน่นๆนะครับไม่ต้องกลัวมันเจ็บ อย่างนี้คือเรียบร้อยแล้ว นะครับโอเค พลาสติกลอกออกนะครับ แต่ผมไม่ลอก เพื่อความสวยงาม โอเค จากนั้นผมก็จะทำการเสียบ สายไฟครับ แล้วก็เอาสายไฟของตัวกล่อง ดิจิตอลทีวีเสียบไปที่รางปลั๊กครับหรือถ้าใครเสียบกับปลั๊กผนังก็ได้แต่ผมใช้เป็นรางปลั๊กนะครับ ก็เอา รางปลั๊กมานะครับรางปลั๊กอยู่นี่ ก็เสียบไปครับ เวลาสักแป๊บนะครับ แข็งมากเลยโอ้ นี้แล้วกัน แล้วก็เอาของ กล่องดิจิตอลมาเสียบเข้าไป แล้วก็เปิดไฟครับ จากนั้น เราก็หันมาที่ ทีวีของเรา บางท่านจะเห็นหรือไม่ สายมันก็นะ จัดสายกัน มาที่ทีวีของเรา เปิดทีวีครับ เราก็อยากมุมกล้องดีๆหน่อย อ่าฮะไม่มีอะไรขึ้น ทำยังไงเนี่ย อย่าไปกังวลครับ เราต้องไปปรับการตั้งค่าของทีวีเราซะก่อน รีโมททีวีอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ครับรีโมททีวีของผม อย่างยี่ห้อใครก็ต้องปรับนะครับแต่ของผมกดปุ่มนี้ทีวีวิดีโอ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะเข้าสู่หน้าของการบูต ตัวกล่อง Set top box แล้วนะครับซูมมันเข้าไป โอเค นั้นแล้วก็ใส่แบตเตอรี่ให้กับรีโมทของเรา นี่ออกจากถุงแล้ว หยิบแบตเตอรี่มาครับ หาที่แกะเอาไอ้นี่แกะแล้วกัน นี่ครับ ทิ่มเข้าไป อย่าให้มันโดนฐานแล้วกัน แต่ไม่รู้เมื่อกี้ผมโดนปะ ถ้าติดก็แน่นจริงๆเลย งั้นก็วางใส่แบตเตอรี่ เข้าไปนะครับ อันกล้องมันก็จะโฟกัส โฟกัสแล้ว ใส่แบตเตอรี่ที่ถูกขั้วนะครับ บวกลบ มาปิดฝาให้มันครับ โอเค จากนั้นไปดูที่ตัว หน้าทีวีกันเลยนะครับ โอเค อย่างตอนนี้ นะครับ ขอขยับมุมกล้องหน่อย มันเข้าสู่หน้าให้เรา ทำการ boot ที่มันเขียนว่า welcome นะครับ โอเค กดมาติดตั้งครับเพื่อภูมิภาคประเทศไทย อ๋อกล่องอยู่นู่น นี่นะครับเราต้องยิงสัญญาณที่ตรงกล่อง ขออนุญาตนะครับ เห็นกล่องมันได้แค่นี้ สายไฟมันไม่ถึงอะ ยิงมันเข้าไปครับ เลือกการแสดงผล 1080เดี๋ยวมันไม่ถึงหรอกที่เกียจปรับแล้ว รูปแบบออโต้แล้วก็กดโอเค มันจะทำการค้นหาช่องโทรทัศน์ แล้วเราก็รอมันค้นหา นะครับ รอมาค้นหาไปจนมันถึง 100% สำหรับที่เราจะรอให้มันถึง 100% ซึ่งตอนนี้ได้ 97% แล้วนะครับ นี่ก็คือเครื่องจะทำการบูตแล้ว มีเสียงทีวีเรียบร้อย เดี๋ยวผมขอปรับวอลลุ่มก่อน โอเคนะครับ ไม่รู้ว่าจะยินเสียงกันหรือเปล่านะครับ นี่มันก็เร่งเสียงสุดแล้วแต่ไปได้ไงทีวีก่อน
เหมือนออกไปแล้วจับเวลา
โอเคนะครับ
โอเค
โอเคคุ้มมากๆเลยนะครับ
เหลือจุดเดียวแล้ว
ถ้าเราจะการหาช่องใหม่ก็กดปุ่มโอเคครับที่รีโมท ของกล่องดิจิตอลทีวี กดโอเคครับ
โอเคหมดเวลาจุดนี้ก็ชัด
ก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพื่อหาช่องได้ว่าจะดูช่อง 7
ราชท้าย
หรือจะดูช่อง 3 HD ช่องคุณสรยุทธ์นะครับ
เป็นแชมป์ WTA รายการที่ 4 ของเกิดครับแต่เป็นต้นของ
นี่
รายการแรก
3 HD หรือจะไปดูช่องวันเป็นหนึ่งเลื่อนเลยมานะครับ
เยอะมากครับรถติดแต่
ก็คือว่ามีหนังให้เลือกเยอะเลยนะครับ สบายนอนดูทั้งวันกินขนมช่อง 3 Family นะครับ นี่ก็เป็นการ์ตูนให้เด็กดูก็ได้นะครับ ผมก็ต้องขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
อีกหนึ่งประเพณีที่น่าสนใจของชาวล้านนานะคือการก่อ